เคยไหมที่คุณรู้สึกว่า ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงบานประตูที่เปิดออกสู่โลกอีกใบ คุณเคยสงสัยไหมว่า วินาทีสุดท้ายของลมหายใจ จิตสุดท้ายของเราจะผูกพันอยู่กับสิ่งใด และจะนำพาเราไปที่ไหน คุณรู้ไหมว่า ดวงจิตที่บริสุทธิ์ผ่องแผ้วนั้น ไม่จำเป็นต้องรอการตัดสิน หรือเผชิญกับหนทางอันมืดมิดเลย บางครั้ง สุคติภูมิก็รออยู่เบื้องหน้า เพียงแค่ลมหายใจเดียว ข้าพเจ้า ยมทูตผู้มีอายุ สองแสนหกพันห้าร้อยหก ปี ผ่านการรับดวงวิญญาณมาแล้วนับไม่ถ้วน ดวงจิตหลายแสนดวงที่ข้าพเจ้าได้พบ ได้เห็นความสับสน ความกลัว ความเศร้าหมอง และบางครั้งก็คือความสงบงันอันน่าอัศจรรย์ วันพุธเย็นวันหนึ่งนั้น ท้องฟ้าเหนือปรโลกเป็นสีครามเข้ม ประดับด้วยแสงระยิบระยับของดวงดาวที่มนุษย์ไม่อาจมองเห็น ลมพัดเอื่อยๆ พาเสียงสวดมนต์แผ่วเบามาจากวิหารพรหมเบื้องบน ความสงบปกคลุมทั่วบริเวณ ราวกับธรรมชาติกำลังเข้าฌาน ข้าพเจ้านั่งอยู่บนม้านั่งหินอ่อนเย็นเฉียบ ภายในอุทยานที่ดอกไม้ทิพย์แย้มบานไม่รู้โรย พลางพลิกดูบัญชีกรรมของสัตว์โลกที่ใกล้จะถึงวาระสิ้นอายุไข จิตของข้าพเจ้าอยู่ในความสงบนิ่งเสมอ เมื่อต้องทำงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายและความดี ความชั่วของสรรพสัตว์ แต่ในครั้งนี้จิตของข้าพเจ้ารู้สึกถึงคลื่นพลังงานที่เบาบาง และบริสุทธิ์ยิ่งนัก ไม่นานนัก คำสั่งจากพญายมราชก็ส่งมาถึง เป็นคำสั่งที่เรียบง่ายและกระจ่างชัด ไปรับดวงจิตของนางบัวลอย อายุ แปดสิบสอง ปี ผู้สิ้นอายุไขด้วยความสงบในค่ำคืนนี้ และจงพานางไปส่งยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ข้าพเจ้าลุกขึ้นยืนช้าๆ แสงทิพย์จากดอกไม้รอบตัวสะท้อนบนผ้าคลุมสีดำสนิทของข้าพเจ้า ในภารกิจเช่นนี้ ข้าพเจ้าจะมักไปพร้อมกับสุวรรณ ยมทูตหญิงผู้มีใบหน้างดงามและจิตใจอ่อนโยน นางปรากฏกายขึ้นข้างๆข้าพเจ้าในพริบตา แสงจันทิพย์ต้องแพร่พันสีทองของนางดูอร่ามตา พร้อมแล้วใช่ไหมท่านยมทูต เสียงนางแผ่วเบา แต่เปี่ยมด้วยความเมตตา ข้าพเจ้าพยักหน้าเล็กน้อย แล้วเราทั้งสองก็ก้าวเข้าสู่มิติที่เชื่อมระหว่างภพ มุ่งหน้าสู่โลกมนุษย์ที่กำลังโอบกอดราตรีกาล เรามาถึงบ้านไม้หลังเล็กๆหลังหนึ่ง ในย่านชานเมืองที่เงียบสงบ แสงจันทร์สีนวลส่องต้องหลังคาและผนังไม้เก่าๆดูอบอุ่น มีกลิ่นหอมของดอกราตรีโชยมากับลมยามค่ำคืน บ้านหลังนี้ประดับประดาด้วยต้นไม้และกระถางดอกไม้นานาชนิด ราวกับสะท้อนจิตใจของผู้เป็นเจ้าของ บรรยากาศภายในบ้านสงบเงียบ แสงไฟสีเหลืองอ่อนส่องออกมาจากหน้าต่างเล็กๆดวงหนึ่ง ข้าพเจ้าและสุวรรณเคลื่อนกายเข้าไปภายในห้องนอนเล็กๆนั้น นางบัวลอยนอนหลับอยู่บนเตียงไม้เก่าๆ ใบหน้าอิ่มเอิบด้วยรอยยิ้มบางๆที่ค้างอยู่ ดวงจิตสุดท้ายของนางผูกติดอยู่กับความสงบ ความเมตตา และบุญกุศลที่สั่งสมมาตลอดชีวิต เสียงเครื่องช่วยหายใจขนาดเล็กดังแผ่วเบา สลับกับเสียงลมหายใจที่ค่อยๆแผ่วลง แผ่วลง จุติจิตของนางบริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่มีสิ่งใดติดค้าง ไม่มีความกลัว ไม่มีความโลภ ไม่มีโทสะ มีเพียงอุเบกขาและความปีติที่เกิดจากการกระทำความดี จิตนางนิ่งและแจ่มใสคล้ายน้ำในบึงใสปราศจากสิ่งแปดเปื้อน ไม่ได้ยึดติดกับสิ่งของ ไม่ได้ยึดติดกับสัตว์เลี้ยง ไม่ได้ยึดติดกับบุตรหลานใดๆ เพียงแต่รับรู้ถึงความดีที่ตนได้กระทำไว้ตลอดชีวิต แล้วจึงค่อยๆ ปล่อยวางทุกสิ่งอย่างแท้จริง ในวินาทีสุดท้ายที่ลมหายใจหยุดลง ดวงจิตสุดท้ายของนางบัวลอยผุดขึ้นเหนือร่างอย่างนุ่มนวล ราวกับแสงหิ่งห้อยที่ลอยขึ้นจากดอกบัวยามค่ำคืน ดวงจิตเปล่งประกายสีทองเรืองรอง สุวรรณยื่นมือออกไปประคองดวงจิตนั้นอย่างอ่อนโยน ใบหน้าของนางบัวลอยในร่างทิพย์ดูอ่อนเยาว์ลงไปหลายสิบปี รอยยิ้มยังคงประดับบนใบหน้าเช่นเดิม นางมองมาที่เราทั้งสองด้วยดวงตาที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจ ไม่มีความตกใจ ไม่มีความสงสัย มีแต่ความยินดีอย่างแท้จริง ถึงเวลาแล้วหรือคะ เสียงนางแผ่วเบา แต่ดังกังวานในโสตประสาทของข้าพเจ้า สุวรรณพยักหน้าเล็กน้อย แล้วยิ้มตอบ นางบัวลอยหันไปมองร่างที่นอนอยู่บนเตียงเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยความรู้สึกที่ปราศจากความอาลัยอาวรณ์ใด ๆ เลย เพราะจิตได้ปล่อยวางทุกสิ่งอย่างแท้จริงแล้ว เส้นทางสู่สุคติภูมิสำหรับนางบัวลอย ไม่ได้เป็นเส้นทางอันยาวไกลหรือน่าประซึงขวัญใด ๆ เลย เราก้าวเดินไปบนเส้นทางที่ทอดยาวขึ้นไปเบื้องบน เส้นทางนี้ไม่ใช่ป่าทึบ แต่เป็นอุโมงค์แห่งแสงสว่างที่ส่องประกายระยิบระยับราวกับเพชรนับล้านเม็ดที่สะท้อนแสงจากดวงดาว
เส้นทางสองข้างทางประดับด้วยต้นไม้พิบที่ออกดอกสีสันสดใส ส่งกลิ่นหอมหวานเย้ายวนใจ แมกไม้เหล่านี้ดูราวกับจะยืดตัวขึ้นต้อนรับดวงจิตที่บริสุทธิ์ สุวรรณเดินนำหน้า ดวงจิตของนางบัวลอยลอยตามอย่างนุ่มนวลและเบาหวิว ข้าพเจ้าเดินปิดท้าย คอยสังเกตการพลังบุญที่แผ่ออกมาจากดวงจิตของนางบัวลอย ซึ่งเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่และมั่นคงอย่างน่าประทับใจ ลมทิพย์พัดโชยมาอย่างแผ่วเบา สัมผัสผิวกายแล้วเย็นสบาย พัดพาเสียงดนตรีทิพย์ที่บรรเลงคลอเบาๆ สร้างความปีติให้กับดวงจิตที่กำลังเดินทาง แสงสีทองอบอุ่นอาบทั่วบริเวณ ราวกับกำลังโอบกอดดวงจิตนั้นไว้ บรรยากาศทั้งหมดเปี่ยมด้วยความสุขสงบและความปีติ จนข้าพเจ้าเองยังรู้สึกผ่อนคลายและอิ่มเอมใจ เมื่อเราก้าวพ้นอุโมงค์แห่งแสง ก็ปรากฏภาพของสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เบื้องหน้า ดวงจิตของนางบัวลอยเปล่งประกายเจิดจ้ายิ่งขึ้น เมื่อสัมผัสกับบรรยากาศอันบริสุทธิ์ของสวงสวรรค์นี้ ที่นี่ไม่ได้มีพญายมราชมานั่งบัลลังก์ตัดสินดวงจิต เช่นที่ข้าพเจ้ามักจะพาไป ดวงจิตที่เปี่ยมด้วยบุญอย่างนางบัวลอยนั้น สวรรค์เปิดประตูต้อนรับให้เอง ไม่จำเป็นต้องผ่านการพิจารณาหรือการลงทัณฑ์ใด ๆ เลยแม้แต่น้อย ภาพเบื้องหน้าคือวิมานทองคำอารามเรืองรอง ตระหง่านอยู่ท่ามกลางอุทยานทิพย์ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ดอกไม้อันงดงามตระการตา ทะเลสาบสีครามสะท้อนแสงระยิบระยับ มีนกยูงทองคำเดินทอดกายอย่างสง่างาม เหล่านางฟ้า นางอัปสร ลอยเวียนอยู่รอบๆ บ้างก็ร่ายรำ บ้างก็ขับขานบทเพลงทิพย์ต้อนรับ การตัดสินใจของพญายมราชนั้นมาจากพฤติกรรมของนางบัวลอยในชาติภพนี้ นางมิได้เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มิได้ลักทรัพย์ ไม่เคยประพฤติผิดในกาม ไม่เคยพูดปด และไม่เคยดื่มสุราหรือสิ่งมึนเมา นางรักษาศีลห้าได้อย่างบริสุทธิ์ตลอดชีวิต อีกทั้งยังเป็นผู้ให้ทานอย่างสม่ำเสมอ เป็นผู้มีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ และที่สำคัญที่สุดคือ นางเป็นผู้ที่ภาวนาสวดมนต์บำเพ็ญเพียรอยู่เป็นนิจ จิตของนางจึงตั้งมั่นอยู่ในกุศลกรรมมาโดยตลอด บุญกุศลเหล่านี้เองที่หล่อหลอมให้จุติจิตของนางผ่องใส และมีพลังมากพอที่จะนำพาดวงจิตไปสู่ภพภูมิที่สูงส่ง เช่นสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ การลงโทษด้วยระยะเวลาอันยาวนาน จนความทรงจำจางหายไปนั้นสำหรับนางบัวลอยจึงเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องเลยแม้แต่น้อย ไม่มีกรรมใดที่จะเหนี่ยวรั้งจิตที่บริสุทธิ์ของนางไว้ในอบายภูมิ หรือแม้แต่ในภพมนุษย์ ดวงจิตของนางบริบูรณ์ด้วยกุศลกรรมและศีลธรรมอันดีงามทำให้ไม่ต้องเวียนว่ายในวัฏฏะสงสารที่เต็มไปด้วยความทุกข์ระทมเหล่านั้น นางไม่ต้องผ่านการลงทัณฑ์ใด ๆ ไม่ต้องสัมผัสกับความเจ็บปวดใด ๆ ความทรงจำในชาติภพมนุษย์ยังคงอยู่ แต่เป็นความทรงจำที่ปราศจากความยึดมั่นถือมั่นใด ๆ เป็นเพียงบทเรียนที่ผ่านมาเท่านั้น นางพร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในภพภูมิที่ดีกว่า สูงส่งกว่า และเปี่ยมด้วยความสุขอย่างแท้จริง ข้าพเจ้าได้เห็นมานักต่อนักแล้วว่า การที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งนั้น เป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญเพียงใด ดวงจิตต้องมีศีลธรรมครบถ้วน มีจิตที่สงบ ไม่เศร้าหมอง และต้องมีบุญกุศลที่สั่งสมมาอย่างเพียงพอ ซึ่งคนส่วนใหญ่ทำได้ไม่ครบถ้วนทำให้ต้องไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำกว่า เช่น เดรัจฉาน หรือต้องชดใช้กรรมในอบายภูมิเสียก่อน กว่าจะกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีกครั้ง แต่สำหรับนางบัวลอย ผู้ที่สามารถรักษาจิตให้บริสุทธิ์ผ่อนใสได้ถึงเพียงนี้ ไม่เพียงแค่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เท่านั้น แต่นางยังได้ขึ้นสู่ภพภูมิของเทวดา ซึ่งเป็นสิ่งที่สูงส่งกว่ามาก และเป็นผลบุญที่นางสมควรได้รับอย่างแท้จริง ในที่สุดดวงจิตอันบริสุทธิ์ของนางบัวลอยก็ถูกโอบอุ้มเข้าสู่ร่างทิพย์อันงดงาม ร่างกายใหม่ที่เปล่งประกายดุจทองคำ ใบหน้าอ่อนเยาว์และงดงามราวกับเทพธิดาแห่งสวงสวรรค์ นางกลายเป็นเทพธิดาองค์ใหม่บนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อย่างสมบูรณ์แบบ แสงจากวิมานทองคำสาดส่องไปทั่วบริเวณ กลิ่นหอมทิพย์อบอวล ความรู้สึกสุขสบายและความปีติเอ่อล้นอยู่ในทุกอนูของเทพธิดาองค์ใหม่ สุวรรณยิ้มให้เทพธิดาบัวลอย แล้วเทพธิดาบัวลอยก็ยิ้มตอบ เป็นรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความสุขสงบและปีติอย่างแท้จริง ข้าพเจ้ามองดูเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความเข้าใจลึกซึ้งว่า กรรมดีนั้นทรงพลังเพียงใด และการรักษาจิตให้บริสุทธิ์ในวินาทีสุดท้ายนั้นสำคัญเพียงไหน เรื่องราวของนางบัวลอยคงเป็นเครื่องเตือนใจให้พวกท่านได้ฉุกคิดว่า ทุกการกระทำทุกความคิด และทุกคำพูดของเราในแต่ละวันนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเส้นทางชีวิตในภพหน้าของเราเอง จงอย่าประมาทในวัฏฏะสงสารนี้ และจงหมั่นเพียรสร้างบุญกุศล รักษาศีล และเจริญภาวนาอยู่เสมอ เพื่อที่ว่าในวันหนึ่งเมื่อถึงวาระสุดท้ายของท่าน ท่านจะได้พบกับเส้นทางที่สดใสและงดงามเช่นเดียวกับนางบัวลอย หากเรื่องราวของข้าพเจ้าในฐานะยมทูตผู้เฒ่านี้ทำให้ท่านฉุกคิด และอยากรู้เรื่องราวของโลกหลังความตายมากขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องตายแล้วไป ไป่ ไป๊ ไป๋ของข้าพเจ้า เพราะไม่ว่าวันไหนข้าพเจ้าก็อาจต้องไปพบท่านเช่นกัน